ก่อนคำว่าหยุดยิงจะถูกประกาศ 10 นาทีสุดท้ายในสนามรบ กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่ถูกเรียกว่า นรกแตก กองทัพไทยปิดเกม ยิงถล่มจุดยุทธศาสตร์สำคัญ จนฝั่งกัมพูชาขวัญหนีแตก และผลของ 10 นาทีนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ชายแดน ปกติแล้วเนี่ยพอเราได้ยินคำว่าหยุดยิง มันควรจะให้ความรู้สึกที่แบบโล่งใจใช่ไหมคะ บรรยากาศที่ตึงเครียดก็น่าจะผ่อนคลายลง แต่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ ที่การประกาศหยุดยิงเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนสัญญาณเริ่มต้นของการโจมตีที่รุนแรงที่สุด 10 นาทีสุดท้ายก่อนเสียงปืนจะสงบลงตอนเที่ยงตรง คือการพลิกเกมทั้งหมดในสนามรบเลยค่ะ
ครับประเด็นที่น่าสนใจมากเลยก็คือ ไม่ได้มองว่ามันเป็นการยิงสั่งลาแบบสาดกระสุนทิ้งไปเฉยๆ แต่มองว่ามันคือปฏิบัติการที่ถูกคำนวณมาอย่างแม่นยำมากๆในทุกวินาทีเลย เป็น 10 นาทีที่ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนผลลัพธ์ของสงครามทั้งหมด ก่อนที่นักการทูตจะเริ่มทำงานเสียอีกครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ภาพเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าบอมสั่งลากันเลยดีกว่า ภาพที่เล่าก็คือเวลา 11.50 น อีกแค่ 10 นาทีจะถึงเวลาหยุดยิงแล้ว ทหารกัมพูชาบางส่วนก็เริ่มผ่อนอาจจะแบบกำลังคิดถึงบ้านแล้วด้วยซ้ำ แต่แล้วจู่ๆทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
ใช่ครับ วินาทีนั้นเองที่เสียงปืนใหญ่ของไทยดังกระหึ่มขึ้นมา พร้อมกันจากทุกทิศทาง มีการใช้ปืนใหญ่ M198 แล้วก็ที่สำคัญเลยคือปืนใหญ่อัตราจรซีซ่า ระดมยิงใส่ที่มั่นของกัมพูชาแบบไม่ให้ทันตั้งตัวเลย
อืม
มันไม่ใช่การยิงทีละนัดนะครับ แต่มันคือการระเบิดขึ้นพร้อมกันในหลายจุด เหมือนพายุอุกาบาตเลย
เขาเน้นเรื่องเทคนิคการยิงที่เรียกว่า time on target มากเลยนะคะ ฟังดูแล้วมันเหนือชั้นกว่าการยิงปืนใหญ่ทั่วไปเยอะมากเลยค่ะ มันคืออะไรแล้วมันพิเศษยังไงเหรอคะ
ครับ คือมันคือการเปลี่ยนปืนใหญ่จากอาวุธที่สร้างความกลัว มาเป็นเครื่องมือผ่าตัดทางยุทธวิธีเลยก็ว่าได้ ปกติเวลารบกันเนี่ย เราจะได้ยินเสียงปืนนัดแรกดังมาก่อน ฟิว แล้วเราค่อยวิ่งหาที่กำบังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่เทคนิค Time on Target คือการลบเสียงเตือนนั้นทิ้งไปเลย ปืนใหญ่หลายสิบกระบอกที่อาจจะอยู่คนละที่กันเลย ห่างกันหลายกิโลเมตร จะคำนวณวิถีกระสุนของตัวเองที่แตกต่างกัน ทั้งมุมยิง ทั้งเวลาที่ใช้ในการเดินทาง แล้วก็ยิงออกมา โดยที่ลูกกระสุนทุกลูกจะพุ่งไปตกที่เป้าหมายเดียวกันในวินาทีเดียวกันพอดี
โห นึกภาพตามแล้วน่ากลัวมากเลยนะคะ คือแทนที่จะได้ยินเสียง ฟิวตุ้มทีละนัด มันจะกลายเป็นเสียง ตุ้ม ดังขึ้นมาพร้อมกันทุกจุดเลย
ใช่ครับ
แบบนี้ฝ่ายตรงข้ามไม่มีโอกาสแม้แต่จะหมอบเลยด้วยซ้ำ
ใช่เลยครับ และนั่นคือจุดที่ยกระดับปฏิบัติการนี้จากการยิงโต้ตอบธรรมดา ไปสู่การแสดงแสนยานุภาพที่คำนวณมาอย่างดี ผลลัพธ์คือการทำลายล้างที่สมบูรณ์ในเสี้ยววินาที มันบอกเราว่าหน่วยปืนใหญ่ตอนนั้นไม่ได้มีแค่ของดี แต่มีระบบบัญชาการ การสื่อสาร และก็การประสานงานที่ล้ำหน้ามากพอ ที่จะคุมปฏิบัติการที่ซับซ้อนระดับนี้ได้ครับ
ซึ่งนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่าตัวปืนเสียอีกค่ะ
การโจมตีแบบนี้มันสร้างความเสียหายทางกายภาพอย่างมหาศาลแน่นอน แต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายจริง ๆ ตามที่วิเคราะห์เนี่ย มันลึกกว่านั้นมาก มันคือการเล็งไปที่ใจของทหารฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะการเลือกเป้าหมายที่คาสิโนช่องสะงำแล้วก็ที่น่าแปลกใจที่สุดคือบริเวณรอบๆ วัดแก้วสิกขาคีรีสวระ
จุดนี้คือหัวใจของสงครามจิตวิทยาการเลือกยิงไปที่รอบๆวัดเนี่ยเป็นการส่งสารที่ชัดเจน เขาบอกว่ากระสุนไม่ได้ตกใส่ตัววัดโดยตรงเลยแม้แต่นัดเดียว แต่ตกอยู่รอบนอกแบบล้อมกรอบเอาไว้ แรงสั่นสะเทือนทำให้กระเบื้องหลังคาสั่นไหวฝุ่นตลบไปทั่วเลย มันเหมือนการแสดงให้เห็นว่าเราเล็งเป้าได้แม่นยำขนาดนี้นะ เราจะยิงให้โดนก็ได้ แต่เราเลือกที่จะไม่ทำ
ถูกต้องครับ สารที่ส่งออกไปมันมี2ชั้นเลย ชั้นแรกคือความแม่นยำ เราสามารถเลือกเป้าหมายได้ถึงระดับเมตรต่อเมตร ไม่ใช่การยิงแบบเหวี่ยงแห แต่ชั้นที่2ซึ่งสำคัญกว่าคือ การทำลายพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ทางกายภาพนะครับ แต่เป็นทางจิตใจ ทหารที่ใช้พื้นที่วัดเป็นที่หลบภัย เพราะเชื่อว่าเป็นเขตปลอดภัย จู่ๆก็พบว่าตัวเองถูกล้อมไว้ด้วยหากกระสุน
โอ้โห
มันคือการส่งสารว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้ว แม้แต่ในที่ที่คุณคิดว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ทหารกัมพูชาที่อยู่ในวัดวิ่งหนีตายกันอลหม่าน ขวัญกำลังใจที่เคยมีมันพังทลายลงในพริบตา
ใช่ครับ
เพราะที่พึ่งสุดท้ายของพวกเขากำลังสั่นคลอน
แต่การใช้ปืนใหญ่เขียนข้อความส่งไปให้ศัตรู เป็นข้อความที่บอกว่าเราอยู่เหนือกว่าทุกมิติ ทั้งเทคโนโลยีและจิตวิทยา
ในขณะที่ปืนใหญ่กำลังสร้างความช็อกแล้วก็ทำลายขวัญกำลังใจจากระยะไกล ที่ภาคพื้นดินก็ไม่ได้ว่างเว้นเลยใช่ไหมคะ ทหารราบกับทหารพรานก็กำลังปฏิบัติการควบคู่กันไป
ใช่ครับ ทั้งสองส่วนทำงานประสานกันอย่างลงตัวเลย การระดมยิงอย่างหนักของปืนใหญ่คือการเปิดทางทำให้ทหารราบและทหารพรานสามารถรุกคืบเข้าไปในพื้นที่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว โดยมีการต้านทานน้อยลงมาก
ในคลิปใช้คำเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากค่ะเขาบอกว่าทหารที่สู้รบภาคพื้นดินในช่วง 10 นาทีนั้น คือผู้ที่ถางป่าให้เป็นพรมแดง เพื่อให้นักการทูตของเราเดินเข้าไปเจรจาอย่างสง่างาม แสดงว่าทั้งหมดนี้ ความรุนแรง ความโกลาหลในสนามรบ มันถูกวางแผนมาเพื่อส่งผลโดยตรงต่อโต๊ะเจรจาหรอคะ
ใช่ครับ และนี่คือจุดเชื่อมต่อที่สำคัญที่สุดระหว่างการทหารและการทูตในเรื่องเล่านี้เลย มันไม่ใช่แค่การสร้างความได้เปรียบในเชิงความรู้สึก แต่เป็นการสร้างความจริงทางกฎหมายขึ้นมาใหม่บนพื้นที่จริง ผ่านหลักการระหว่างประเทศที่ในวิดีโอเรียกว่าอูทิเดติส ซึ่งก็คือหลักอูจิพอซิเดติสครับ
เดี๋ยวนะคะ นี่แปลว่า แค่เพราะเรายึดพื้นที่ได้ทันเส้นตายตอนเที่ยงตรง มันทำให้เรามีสิทธิ์ในพื้นที่นั้นบนโต๊ะเจรจาเลยเหรอคะ มันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอในทางกฎหมายระหว่างประเทศ
ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ มันเหมือนเกมเก้าอี้ดนตรี
เก้าอี้ดนตรี
ครับ หลัก Uti Possidetis บอกว่า พอเพลงหยุดตอนเที่ยงตรง ใครนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวไหน เก้าอี้ตัวนั้นก็เป็นของคนนั้น ไม่สำคัญว่าก่อนหน้านี้ใครเคยนั่ง หรือใครควรจะได้นั่ง สิ่งสำคัญคือ ณวินาทีที่เพลงจบ ใครคือผู้ครอบครอง ปฏิบัติการ 10 นาทีสุดท้ายนี้ ก็คือการวิ่งสุดชีวิตเพื่อไปนั่งเก้าอี้ทุกตัวที่เป็นของเราคืนมาให้ทันก่อนเพลงจะจบครับ
โอ้โห พอเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ หมายความว่าการที่ทหารของเรายึดหนองจาน ช่องอานม้า แล้วก็เนินสำคัญต่างๆ กลับมาได้ก่อนเวลาเที่ยงตรงเป๊ะ มันไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหาร แต่เป็นการปักธงทางกฎหมาย เพื่อให้นักการทูตของเราไม่ต้องไปยืนเถียงว่าเก้าอี้ตัวไหนเคยเป็นของใคร เพราะเรานั่งอยู่บนเก้าอี้ทุกตัวเรียบร้อยแล้ว
มันคือการส่งมอบงานที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้เลยครับ ฝ่ายทหารทำงานของตัวเองเสร็จสิ้น แล้วก็ยื่นไม้ต่อให้ฝ่ายการทูตแบบสวยๆเลย คือส่งไปพร้อมกับไพ่เต็มมือและแต้มต่อที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว กัมพูชาไม่สามารถอ้างสิทธิ์ในพื้นที่เหล่านั้นได้อีก เพราะในวินาทีที่การหยุดยิงมีผล ข้อเท็จจริงบนพื้นดินมันเปลี่ยนไปแล้วครับ
เมื่อพ่ายแพ้ในสนามรบแบบหมดรูปภายในเวลาไม่กี่นาที ผลกระทบที่เกิดขึ้นในฝั่งกัมพูชาก็คงจะรุนแรงมาก มุมมองที่นำเสนอเล่าถึงความโกลาหลที่ตามมาไว้อย่างไรบ้างคะ
คือมันไม่ได้จบแค่ที่แนวหน้า แต่มันลามเข้าไปถึงโครงสร้างการบังคับบัญชาและเสถียรภาพของรัฐบาลเลย
ตามเรื่องเล่าคือเกิดความขัดแย้งภายในอย่างหนัก ทหารแนวหน้ากล่าวหารัฐบาลว่าหลอกให้พวกเขาไปตายฟรีๆ ขณะที่ระบบบัญชาการก็เหมือนจะล่มสลายไปเลย
ครับ ภาพที่แหล่งข้อมูลวาดคือความโกลาหลแบบนั้นเลย มีการอ้างว่าในช่วงเวลานั้น สายด่วนจากชายแดนโทรหาฮุนเซนจนสายแทบไหม้ แต่กลับไม่มีคำสั่งที่ชัดเจนออกมาทำให้แม่ทัพนายกองในพื้นที่ต้องตัดสินใจหนีเอาตัวรอดกันเอง ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า นี่เป็นการตัดสินใจของคนไม่กี่คน หรือเป็นสัญญาณของปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นในโครงสร้างกองทัพของเขาจริงๆ
อืม
เพราะการที่นายพลจะตัดสินใจแบบนั้นได้ แปลว่าความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลกลางในตอนนั้นอาจจะพังทลายลงไปแล้ว
เหตุการณ์นี้ได้กระชากหน้ากากสิ่งที่เรียกว่าเสือกระดาษออกมาให้เห็นกันชัดๆเลย
ประมาณ ซึ่งจะถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ สิ่งเหล่านี้จะกัดเซาะความเชื่อมั่นและศรัทธาที่ประชาชนเคยมีต่อระบอบฮุนเซนอย่างรุนแรง
วิกฤตศรัทธาที่เกิดจาก 10 นาทีสุดท้ายนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การล่มสลายของอำนาจที่สั่งสมมานานเลยทีเดียว ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นมุมมองและการวิเคราะห์ที่นำเสนอโดยแหล่งข้อมูลที่เรากำลังพิจารณากันอยู่นะคะ
ครับ เป็นการตีความที่มองผลกระทบระยะยาวที่ไกลมาก
แล้วสำหรับฝั่งไทยล่ะคะ เหตุการณ์นี้ได้สร้างอะไรทิ้งไว้ให้กับเราบ้าง เขาใช้คำว่ามาตรฐานใหม่หรือ New Standard เลยทีเดียว
คำว่ามาตรฐานใหม่ในบริบทนี้ มันหมายถึงการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการป้องกันประเทศของไทยครับ
เปลี่ยนไปอย่างไรคะ จากเดิมเป็นแบบไหนแล้วกลายเป็นแบบไหน
คือจากเดิมที่ยุทธศาสตร์ของไทยอาจจะเน้นไปที่การตั้งรับ การป้องกันแนวชายแดนเป็นหลัก แต่เหตุการณ์นี้ได้แสดงให้เห็นถึงอีกด้านหนึ่ง คือความพร้อมที่จะสวนกลับแบบทำลายล้าง จนถึงวินาทีสุดท้ายหากถูกรุกธิปไตย
อ๋อ
มันคือการเปลี่ยนจากโล่ที่แข็งแกร่ง มาเป็นการถือทั้งโล่และดาบที่พร้อมจะฟาดฟันกลับไปอย่างรุนแรง
ถ้ามองในมุมของแหล่งข้อมูล นี่คือการส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนและดังมาก ๆ ไปยังประเทศเพื่อนบ้านว่า อย่าคิดจะลองดีกับไทยอีก เพราะผลลัพธ์ที่ได้กลับไป อาจจะรุนแรงเกินกว่าที่คาดคิด
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างการป้องปรามหรือ deterrence ในระดับภูมิภาค ขณะเดียวกันมันก็เป็นการสร้างความภาคภูมิใจและเชิดชูเกียรติทหารที่เสียสละทำให้ไทยไรมีจุดยืนที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขามขึ้นในเวทีโลก พอเรามองภาพรวมทั้งหมดที่เรื่องเล่านี้พยายามจะสื่อนะครับ มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งนะ คือภายใน 10 นาทีทุกอย่างเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย มันทำให้เห็นว่าในสงครามยุคใหม่ชัยชนะไม่ได้วัดกันที่ขนาดกองทัพเสมอไป แต่วัดกันที่ใครใช้ข้อมูลเทคโนโลยีและเวลาได้เฉียบคมกว่ากัน
เอาละค่ะ การเจาะลึกของเราวันนี้ได้ภาพที่ชัดเจนมากจากมุมมองของแหล่งข้อมูลที่เราหยิบยกมา เราได้เห็นว่าความโกลาหลที่ดูเหมือนจะไร้ทิศทางในช่วง 10 นาทีก่อนหยุดยิง แท้จริงแล้วอาจเป็นปฏิบัติการที่ถูกวางแผนมาอย่างดี ตั้งแต่ยุทธวิธี Time on Target ที่แสดงถึงศักยภาพทางเทคโนโลยี ไปจนถึงสงครามจิตวิทยาที่วัดแก้วสิกขาคีรีสวารา เพื่อทำลายขวัญกำลังใจ และที่สำคัญที่สุด คือการใช้ปฏิบัติการทางทหารเพื่อสร้างความได้เปรียบในเกมทางการทูตด้วยหลักยุติ Possibilities ค่ะ
ครับ แหล่งข้อมูลที่เราสำรวจกันในวันนี้นำเสนอภาพของชัยชนะทางการทหาร และการทูตที่เด็ดขาดและสมบูรณ์แบบ ซึ่งก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ชัยชนะที่ได้มาจากการใช้ความรุนแรงอย่างเฉียบขาด และมีประสิทธิภาพในระยะสั้นนั้น จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ในระดับภูมิภาค และความทรงจำที่อาจจะบาดหมางกันในระยะยาวอย่างไร นี่คือประเด็นที่คงต้องปล่อยให้ประวัติศาสตร์เป็นเครื่องพิสูจน์ต่อไปครับ
ก็จบไปแล้วสำหรับเนื้อหาข่าวในวันนี้ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแชร์มุมมองแบ่งปันพวกเราได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง และพบกับพวกเราใหม่ในประเด็นข่าวถัดไป ทางช่องนาทีรู้ข่าว